ทุกคน เราสิมากินอโวคาโดลูกยาวกัน มื้อแรก มันบ่ทันได้สุก บัดนี้หน่วยนี่มันนิ่มมากแล้ว เอามาแกะเด้อว่ามันสิเป็นสถานการณ์แบบใด ก็คือนิ่มมากแล้วนี่ เห็นบ่ นิ่มหลาย โอ้โอ้นิ่มจนเละ โอ้โอ้ย นิ่มจนเละเด้อค่ะนี่ ปอกบ่ลอกบ่ได้เลยค่ะ นี่ เละแล้ว เละแล้ว เละแล้วนะเกอ อืม มากินส่วนหางกัน นี่ น่าสิประมาณนี้มา จิ้มน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง แซ่บ แซ่บตรงไหนตรงที่ว่า นั่งแป้งนั่งบ่หลายไหม เข้าใจบ่ เข้าใจบ่คำว่าแป้งบ่หลายหมายความว่า นั่งบ่หนืด บ่หนืดแป้ง ละมุน ละมุนลิ้นมากนะคะ เห็นบ่เพีย ละมุนลิ้นมาก <laughs> อืม ขอร้องว่า กินกับน้ำผึ้งอร่อยมาก ว่าเนี่ย อืม สิฮอตเม็ดพอละเห็นบ่ สิฮอตเม็ดแล้วเนี่ย อืม นุ่มละมุนลิ้น ฮอตเม็ดแล้วเนี่ย เห็นบ่เม็ดเพิ่น รู้แซ่บ ความ ความหนาลงไหลคือ เขาบ่ เนื้อบ่มันแป้งเกินไปอะนะ มันกินง่ายกว่าอันลูกที่เคยเคยกินมาอยู่ เนื้ออร่อยอ่ะ อืมแซ่บ เม็ดเพิ่น